สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับกลุ่มของพวกเรานะครับห้าทับสามกลุ่ม C ครับผม วันนี้กลุ่มของพวกเรามีหนังมานำเสนอนะครับ เรื่องของหนังมีชื่อว่าด้วนบอดทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับผมสมาชิกในกลุ่มของพวกเราจะมีรายชื่ออะไรบ้าง รับชมได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์รอดทน ทำหน้าที่เป็นคนเขียนบทตัดต่อคลิป แล้วก็ทำรูปเล่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษรามันกิจทำหน้าที่เป็นคนขาด่วนค่ะ แล้วก็เขียน storyboard
นะครับ ผมภาคภูมิทองเทพทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
สวัสดีครับผมปารเมศวรนานะครับผมรับบทเป็นตำรวจแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็นักข่าวครับผม
สวัสดีครับ ผมนายรัตภูมิพ่วงจันทร์รับบทเป็นคนตาบอดครับ
สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรนดีนะครับ รับบทเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ แนวคิดของกลุ่มพวกเรานะครับ เงินที่ได้มาจากความสุจริตมีค่ามากกว่าเงินที่ได้มาจากการโกง ถึงจะไม่รวยเร็วแต่เราก็จะมีความสุขและภูมิใจกับมัน
เรื่องย่อ ไอ้ด้วนและไอ้บอดสองคนขอทาน ถูกชักชวนให้ทำงานมิจฉาชีพ โดยให้โทรศัพท์หลอกเหยื่อ ไอ้บอดสนใจเพราะเงินดี แต่ไอ้ด้วนปฏิเสธและพยายามเตือนเพื่อน เมื่อรู้ความจริง ไอ้ด้วนวางแผนแจ้งตำรวจจนสามารถช่วยจับแก๊งมิจฉาชีพได้ ทั้งสองรอดพ้นจากการทำผิดและเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องแทน
ความยาวของหนังสั้นนะคะ มีความยาวถึง หก นาทีค่ะ
ขั้นตอนการถ่ายหนังนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งการเตรียมข้อมูล การวางแผนโครงเรื่อง การประชุมวางแผนการเขียนสคริปต์ การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ การถ่ายทำ การคัดเลือกนักแสดงร่วมไปถึงการหาสถานที่ ขั้นที่สอง การดำเนินการถ่ายทำตามเรื่องหรือบทตามสคริปต์ ข้อที่สาม การคัดตัดต่อเรียบเรียงภาพและเสียงเข้าไว้ด้วยกันตามสคริปต์หรือเนื้อหาของเรื่องมีการบันทึกเสียงใส่ดนตรีใส่กราฟิก และเทคนิคต่างๆขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็แนะนำชื่อและก็ นักแสดงของพวกเราไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมขอให้ทุกคนรับชมรับฟังหนังของพวกเราได้เลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ